นี่ทุกคนหลังจากที่ผมไปถามชาวบ้านแถวแนวตะเข็บชายแดนดูนะ ไอ้เรื่องของเถื่อนแถวนั้นนะที่มันเยอะๆรู้ไหมเป็นเพราะอะไร
เพราะอะไร
มันเป็นเพราะว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านเราเนี่ยเสือกไปปล่อยให้ มันเนี่ยเดินข้ามไปข้ามมาได้อย่างเสรีเลย ไม่จับอ่ะ เมื่อมันเข้ามาได้ปุ๊บมันก็มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากัน มันก็เอาของมันมาขาย เราก็เอาของเราไปขาย ถ้าใครต้องการมากกว่านี้ก็สั่งนะ เดี๋ยวจะเอาไปส่งเนี่ยคือชาวบ้านแถวนั้นเขาไม่ได้มองมันเป็นของเถื่อน เพราะว่า ในเมื่อมึงปล่อยให้มันเข้ามามันก็ซื้อขายกันได้ นึกออกไหมทีนี้มันก็ไปเปิดช่องให้พวกนายทุน นายทุนมันมีของเยอะ มันก็ล่อจังหนับเลย มึงจะเอาอะไรอ่ะ สั่ง เอาไปส่ง แล้วกูจะเอาอะไรจากมึง สั่งเอาเข้ามาใช่ไหมเดี๋ยวกูก็สั่งมึง มึงก็เอาเข้ามา อย่างเงี้ยหนักเข้ากว่านั้นก็คือคนไทยเข้าไปปลูกอ้อย ปลูกมันอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเนี่ยอ้อยมันของไทยทั้งนั้นนะยางพาราปาล์มน้ำมันของคนไทยทั้งนั้น เพราะค่าแรงที่นั่นน่ะมันถูก เพราะฉะนั้นถ้าเปิดการรบไปเนี่ย สิ่งที่เสียหายนอกจากคาสิโน คือกิจการของคนไทย อ้อยมันปาล์มน้ำมัน แล้วก็ร้านค้าของคนไทยด้วยที่อยู่ที่นั่นเยอะมาก ทีนี้เอาเรื่องผลผลิตทางการเกษตรก่อน ที่คนไทยเข้าไปปลูกไว้เนี่ยเข้าไปปลูกได้ แต่ตอนที่จะเข้าไปเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยต้องจ่ายมันอีก เหมือนกับต้องซื้อของตัวเองอ่ะไม่งั้นมันก็จะมาแอบวางกับบึ้มเอาไว้เข้าไปเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้ หนักๆเข้ามันก็ฝังกับบึ้มมาเรื่อยกับ <laughs> ระเบิดนะ ฝังมาเรื่อยๆฝังมาเรื่อยๆฝังมาเรื่อยๆจนถึงหนองจานหนองหญ้าแก้วตาพระยาเนี่ยจนถึงทุกวันเนี้ยไอเซนอ่ะมันทำไมถึงบอกว่าปิดด่านอีก100 ปีมันก็ยังอยู่ได้ เพราะมันเข้าใจว่ากิจการที่ฝั่งมันน่ะ เป็นของคนไทยทั้งนั้น ทั้งบ่อนคาสิโนร้านค้าและพืชผลผลิตทางการเกษตรทั้งหลายเนี่ยของคนไทยทั้งนั้นมันเข้าใจว่าแบบนี้ และสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นอีกก็คือ นายทุนคนใหม่คือคนจีนคือแก๊งสแกมเมอร์ซึ่งมีเงินทุนหนากว่าคนไทย แล้วมันจะมาแคร์นายทุนคนไทยทำไมอ่ะใช่ไหมจะปิดก็ปิดไปดิและสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราเนี่ยชอบบอกว่ากลัวว่าต่างชาติเขาจะมองเราไม่ดีเนี่ย ผมคิดว่ามันอาจเป็นแค่ข้ออ้างเท่านั้นแหละ แต่จริงๆ แล้วสิ่งที่ไม่อยากเสียก็คือ ทุนที่ลงไว้เยอะที่ฝั่งนู้นมากกว่า แล้วก็ยังอาลัยอาวรณ์กำไรที่เคยได้จากฝั่งนู้นด้วย ใช่ไหมล่ะ ตามนั้นแหละ